<coughs> ก็ต้องขอกราบสวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเนาะ ก็ถือว่าผมนั้นเนี่ย ผมเนี่ยจะทำตามสัญญากับคุณผู้ชมนั่นเองนะว่า คลิปที่แล้วเนี่ย ผมเนี่ยเล่นเป็นฝั่งของไอ้หลามไปใช่ไหม ฝั่งของไอ้หลามที่ เอาชีวิตรอดจากซอมบี้นั่นเอง แล้วคลิปนี้ผมก็สัญญาไว้ว่า ผมนั้นเนี่ยจะ นี่ก็เลยเป็นฝั่งซอมบี้นี่แหละ พร้อมกับสรุปท้ายคลิปด้วยเนาะ คือ แล้วก็อยากจะสุ่มกล่องโชว์ด้วยแหละ แต่ผมนั้นเนี่ยสุ่มไปแล้ว นี่คือสุ่มคลิปที่ผมนั้นเนี่ยลองอัดมาเล่นๆเนาะจริงๆนะตอนนั้นผมอัดจริงแหละแต่ตอนนั้นคือคลิปมันใช้ไม่ค่อยได้ เพราะว่าลืมอธิบายท้ายคลิปนั่นเอง ลืมไปได้ไงเนี่ย แล้วก็จะสุ่มกล่อง แต่ไม่ต้องห่วงครับก็ท่านผู้ชมว่าผมนั้นเนี่ยจะไม่สุ่มกล่อง ผมนั้นเนี่ยจะสุ่มกล่อง แต่คงจะไม่มีสุ่มกล่องทีละ100แน่แต่สุ่มทีละ10แทน ผมก็ไม่รู้ว่าจะเกลือหรือไม่เกลือนะ ก็ รอดูท้ายคลิปเถอะเนาะ แหม สำหรับครั้งนี้ได้เป็นฝั่งซอมบี้เช่นเคย และนี่มีพลังงานเขียวนะเพราะว่าผมนั้นเนี่ยได้ของรางวัลเป็นพลังงานเขียว 3,000 เนาะ คือจริงๆนะมันคือเซลล์พลังงานนั่นแหละแต่ผมขอเรียกว่าพลังงานเขียวจะทำไมอ่ะทีละ 3,000 ตลอดเลยเนี่ย ผมว่าไม่ค่อยเกลือนะมันก็ไม่เกลือนะถ้าใครมองว่าเกลือนี่ คือเพื่อนผมบอกว่าต้องนับถือพลังงานเขียวเข้าไว้ถ้าไม่นับถือมันเนี่ยเดี๋ยวชาติหน้าก็จะจน ผมนั้นก็ไม่เคยนับถือมันเลยตอนแรกๆนะเพราะมีเยอะเกินไปแต่ตอนหลังๆเนี่ยจนชิบหายเลย <laughs> ก็ถือว่าเสียงเนี่ยก็จะดูดีไหมก็ ถ้าคุณผู้ชมได้ยินเสียงผมชัดเจนก็ต้องขอความยินดีด้วยเนาะที่คุณผู้ชมนั้นเนี่ยได้ยินเสียงผมชัดเจน ก็ โซเกอร์ มาเล่นกันได้เลยเพราะว่าฝั่งซอมบี้เนี่ยมันสมได้ง่ายกว่าฝั่งสลามนั่นเองเนาะ ก็คือมันสมได้ง่ายกว่าฝั่งคนนั่นเอง ก็ประมาณนี้แหละ อ่าฮะพูดถึงก็มาเลย <laughs> แม่ตัวเกมนี่ใจดีจริงๆเลย <laughs> มันรู้ใจมันรู้ใจ เอาละ คือ คลิปส่วนใหญ่ที่ผมเล่น War Robot เนี่ยผมก็ไม่ค่อยมีอะไรที่อยากจะพูดนะส่วนใหญ่แล้วจะพากย์เสียงซอมบี้จะมากกว่า เอาละแต่ผมเล่นพากย์เสียงซอมบี้เลยไหมก็ไม่ค่อยรู้เหมือนกันนะ <laughs> ไม่ค่อยแน่ใจอ่ะ อ้าวเพื่อน <laughs> โอ้เพื่อนตายแล้วตายแล้วเพื่อน โอ้เนาะโอ้เนาะ <laughs> ตายแล้วเพื่อนอ้าวแล้วเวลามเดี๋ยว มันไปทำอะไรบนนั้นอ่ะ มาทำอะไรบนนั้นน่ะ อย่าบอกนะว่ามันจะส้ม <laughs> โอ้โห ตายแล้วตายแล้ว ต้องรีบบึ้มด่วน <coughs> จะไปบึ้มยังไงอ่ะ จะไปบึ้มยังไงครับท่านผู้ชม แล้วถามว่าคลิปนี้เนี่ยคือ ขอไปที่เมื่อวานไม่ได้ลงคลิปนะครับผมเพราะว่าลงไม่เพราะว่าทำไม่ค่อยทันนะครับผม ใช่ทำไม่ค่อยทันนั่นเองเนาะ คือ ผมก็เลยมีความคิดว่า ในทางที่เกม PUBG เนี่ยมันก็มีปืนอย่างเช่นปืนแกตลิงหรือปืนแบบ ปืนทั่วไปอ่ะอย่างในยุคปัจจุบันเราอ่ะ คือถ้ามันมีปืนอย่างนั้นเนี่ยผมก็เลยมีความคิดว่าชุดของแซมสโตนเนี่ยน่าจะพอแต่งได้นะ น่าจะพอแต่งได้นะ แต่ในเกม PUBG เนี่ยคงจะไม่มีหน้าตา character อย่างนั้นนะ หน้าตาของแซมสโตนคงจะไม่มีอย่างนั้นแน่นอนเพราะว่า มันก็มีแค่นั้นน่ะ ได้ยังไงอ่ะ แต่เรื่องแว่นนี่คือไม่ค่อยได้เลยนะแว่นที่ผมมีเนี่ยคือมันใช้ไม่ค่อยได้อ่ะ แต่แว่นในร้านค้าผมแว่นหนึ่งอ่ะใน PUBG อ่ะ มันเป็นแว่นที่แบบค่อนข้างจะพิเศษอ่ะ คือมันเป็นแว่นดำอ่ะ ราคาก็ค่าถูกนะเวลานี่คือราคาในการเช่าก็ค่าจะถูกเลยเพราะว่ามันเป็นแว่นที่เฟี้ยวดี เหมาะกับแซมโตนมากเลย มันก็จะเหมาะดีนะเพราะว่าแซมโตนมันใส่แว่นดำเนาะ ก็นอกเรื่องพอแล้วนอกเรื่องพอแล้วนอกเรื่องพอแล้วสำหรับผมเนี่ยผมเล่นนอกเรื่องพอแล้วกับเกม War Robot เนี่ย แหมเล่นเกม War Robot ไปพูดถึง PUBG ทั้งนั้นอ่ะ เนาะ แล้วแต่ว่าผมเนี่ยติด PUBG ไหมก็ไม่นะไม่ค่อยอยากเล่นสักเท่าไหร่เลย อยากเล่นเกมนี้มากกว่าเบื้องชาวบ้านวี นี่นะครับคุณผู้ชมเป็นฝั่งซอมบี้ก็จะมานี่แหละลำบากไหมเนี่ย ลำบากไหมเนี่ยพากเสียงซอมบี้เนี่ยได้พากเสียงซอมบี้ด้วยไหม ก็จะว่าก็จะลำบากอยู่นะ อ๋อและอีกอย่างคือเวลาที่ผมนั้นจะต้องพากเสียงในคลิปเนี่ยมันค่อนข้างจะลำบากสำหรับผม นิดหน่อย ถ้าถามว่าลำบากยังไง นี่คือต้องเอาหน้าตัวเองนะมาจ่อตรงหน้าโทรศัพท์ตรงหน้าจอโทรศัพท์นี่แหละ นี่คือลำบากสำหรับผมนี่แหละ ไม่มีไมค์ก็อย่างนี้แหละเนาะ ลำบากกับชีวิตไหมเนี่ย แต่เพื่อก็ท่านผู้ชมผมทำได้อยู่แล้วเนาะ โดดโดด คือไม่ว่าผมนั้นเนี่ยจะเอาหน้าตัวเองเนี่ยมาจ่อกับโทรศัพท์ขนาดไหนเพื่อที่จะให้คุณผู้ชมนั้นเนี่ยได้ยินเสียงผมชัดเจนก็ถือว่า เป็นอะไรที่คุ้มค่าสำหรับผมแล้วแหละเพื่อคุณผู้ชมผมทำได้ทุกอย่างเพื่อคุณผู้ชมเนาะแต่ไม่เอาสิ่งที่มันยากเกินไปแต่สิ่งแค่พากเสียงมันก็ยากพอนะ ต้องเอาปากตัวเองนะมาจ่อกับหน้าโทรศัพท์นั่นเองเนาะ ไม่มีไมค์ก็ประมาณนี้แหละคนไม่มีไมค์ ก็จะอะไรประมาณนี้เนาะก็ นี่คือเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับผมเล็กๆน้อยๆนะว่าเมื่อผมทำคลิปผมทำยังไง แล้วเวลาที่คุณผู้ชมได้ยินเสียงผมชัดเจนหรือมันชัดเจนเนี่ย ว่าผมนั้นเนี่ยมีสิ่งที่เรียกว่าไมโครโฟนหรือเปล่า สิ่งที่เรียกว่าไมค์เนี่ยคือผมไม่มีเนาะ ผมก็ต้องเอาหน้าตัวเองมาจอกับหน้าจอโทรศัพท์อย่างนี้แหละนั่นเองเนาะ ก็ประมาณนี้แหละ ไอ้รอบนี้เนี่ยผมก็นอกเรื่องมากๆพอแล้วเดี๋ยวรอบต่อไปนะจะมาพูดถึงในเกม War Robot กันมากขึ้น ว่า เรื่องราวมันเป็นยังไงเนาะก็ประมาณนี้แหละ โอเคเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ลุยศึกกันเลยก็แล้วกันเนาะไป ก็ สำหรับรอบ แรกถือว่าแพ้กันไปเนาะ ก็ไม่เป็นไรยังมีรอบสองอีก <laughs> ยังมีรอบสองอีกครับคุณผู้ชมเอาให้ชนะไปเลยก็แล้วกันเนาะ ว่าฝั่งไหนจะชนะนั่นเองเนาะ ฝั่งนี้เป็นฝั่งซอมบี้ท่านเคย ก็แต่ว่าก็จะรู้ใจนะตัวเกมเนี่ยก็แต่ว่าขอบคุณมากๆเลยที่ ให้ผมนั้นอยู่กับ War Robot มาอย่างช้านาน เพลงบางเพลงที่ทาง War Robot ก็แต่งเนี่ยคือผมก็ยังจำได้อยู่ว่ามันเป็นเพลงอะไรยังไง แต่มันจะมีสักคลิปหรือเปล่าที่ผมนั้นเนี่ยจะพาไปดูเพลงอันเก่าเก่าของ War Robot นั่นเองเนาะว่า เฮ้ยเจ้า War Robot เนี่ยมันเคยมีเพลงนี้อยู่นะอะไรเงี้ย ก็ถือว่ามันน่าจะเคยมีอยู่แหละอย่างเช่นเพลงของเทศกาลต่างๆอะไรเงี้ยเนาะ มัวแต่พูดเอ้ย บึม ยังไงคุณผู้ชมยังมีอีกนะคุณผู้ชมเนี่ยฟังซอมบี้มันก็ดีอย่างนี้แหละ ฟังซอมบี้ก็ดีอย่างเงี้ยครับคุณผู้ชมผมนี่เปลี่ยนเรื่องเร็วก็ เรื่อยลิ้นพัน ผมเนี่ยเปลี่ยนเรื่องเร็วเหลือเกินนะครับคุณผู้ชม ตอนแรกเนี่ยมานอกเรื่องต่อมาก็เข้าเรื่องแล้วเนาะ เปลี่ยนเรื่องเร็วไง มันต้องเร็วทันใจอ่ะถ้ามันไม่ทันใจมันไม่ทันใจวัยรุ่น โอ้โห ใช่ไหมครับคุณผู้ชมถ้ามันไม่เร็วทันใจเนี่ยเราจะให้เร็วขนาดไหนไง เนี่ย ผมนี่ก็เปลี่ยนเรื่องเร็วที่สุดแล้วนะ แล้วก็กดให้ดูกดเล่นพร้อมๆกันแบบสดๆร้อนๆเลย ไม่รู้ว่ามีที่ไหนสดกว่านี้อีกเปล่าเนาะ ผมเนี่ยทำสดไปแค่นี้ เมืองแม่นละเพื่อน เมืองเย่ ตายไปซะตายเร็วๆเหลือก็สองตัวแล้วตัวเนี่ยหุ่นยนต์ผมเนี่ยเหลือก็สองตัวแล้วแต่หุ่นยนต์ผมเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่เป็นไรครับท่านผู้ชมท้ายคลิปเนี่ยยังเหลือการส่งกล่องอีก ผมเล่นเนี่ยไม่เคยส่งกล่องต่อหน้าคุณผู้ชมสักครั้ง <laughs> ได้นั่นเอง ก็ทำมาแค่นิดเดียวแต่จะเคยส่งกล่องได้ไงอ่ะจริงป่ะ ตัวนี่กระโดดยิงรัวๆเลย โดดแบบติดโว้ย ติดโว้ย จะไปบึ้มยังไงอ่ะก็จะไปเจอเนี่ยต้องแต่มันสับสน แล้วมันสับสนแบบนี้ มาไอ้พวกคนเอาชีวิตรอด มันนี่เลยอ๋อแล้วผมก็ลืมบอกอย่างไปนะครับคุณผู้ชมว่าถ้าการสังเกตดีๆเนี่ยฝั่งไอ้หลาวเนี่ยมันมีกันแค่2ตัวนะครับผมนะเพราะว่าตัวเกมมันน่าจะปรับแหละว่า เฮ้ยถ้า3ตัวมันจะโกงเกินไปอะไรอย่างงี้ก็เลยเหลือแค่2ตัวแค่นี้ก็พอแล้วประมาณนี้ล่ะ เนี่ยประมาณนี้ ถ้ามันยิงกันไม่ทันบอกก็จะปื้มมันทันนั่นเองนะครับคุณผู้ชม โดนเรียบร้อยมันไม่ตายอ่ะ <laughs> ต้องแพ้เชื้อ นี่คือการแพร่เชื้ออย่างหนัก ในเมือง ในกรุงโรมเนาะแพร่เชื้ออย่างหนักในกรุงโรม ก็ map นี้ถ้าใครยังจำกันได้เนี่ยก็ เป็น map ที่ค่อนข้างจะ อยู่มันอย่างยาวนานในวันปีใหม่ของ War Robot หรือเปล่าผมก็ไม่ค่อยแน่ใจนะถ้าผมพูดถูกผมก็พูดถูกแหละ นี่คือกรุงโรมนะผมจำไม่ได้ว่ามันถูกเพิ่มมาตั้งแต่เวอร์ชันเท่าไหร่ เนี่ย map เนี่ยคือ map ที่เรียกว่ากรุงโรมเนี่ยคือ ชื่อ map แล้วก็ชื่อว่าโรมนั่นแหละนี่คือ map โรมนะ map โรมอ่ะ คือผมก็ไม่ค่อยแน่ใจอ่ะนี่คือไม่แน่ใจอย่างแรงเลยแหละว่า ไอ้ map เนี่ยมันถูกเพิ่มมาในเวอร์ชันที่เท่าไหร่ ผมไม่รู้ ว่าผมนั่นเนี่ยก็เคยเล่นมาเหมือนกันเนาะ เคยเล่นตั้งแต่ที่ map แต่ละ map เนี่ยทยอยเพิ่มเข้ามา <laughs> เก่าแก่ใจได้เลยนะ คือถ้าถามว่าผมเนี่ยเล่นตั้งแต่เวอร์ชันที่เท่าไหร่ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจนะ ว่าตอนนั้นเนี่ยมันก็มี map ไม่ค่อยเยอะเนาะก็ที่มีแค่เท่าไหร่อ่ะไม่ค่อยเยอะอ่ะ แต่พอผมเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยมีการอัปเดตนี่คืออัปเดตกรุงโรมเข้ามานี่ก็เป็น map ใหม่เนาะ ก็ประมาณนี้ map โรมก็ประมาณนี้ผมก็อยู่กับ War Robot มันอย่างช้านานมาก ตั้งแต่ตอนที่ไม่ใช่ตอนที่มันเปิดตัวนะตอนที่มันเปิดตัวตั้งนานแล้วแหละประมาณ2 ปีแรกตอนที่มันเปิดตัวแล้วผมก็เพิ่งมารู้จักเนาะ คือตอนนั้นเนี่ยเพื่อนเนี่ยไม่มีการแนะนำเลยว่าเกม War Robot มันคือเกมอะไรยังไง ตอนนั้นผมเห็นว่าเอ๊ะไอเกมเนี้ยมันน่าสนใจว่ะก็เลยลองโหลดมาเล่นเล่นแล้วติดงอมแงมเลย <laughs> ตอนนั้นน่ะ เล่นไปเรื่อยๆเล่นไปเรื่อยๆจนผมนั้นเวลตันน่ะเนี่ยเวล30เนี่ย จนเวลตันเลยนะคุณผู้ชม เล่นเพลินดีนะตอนนั้นมันเล่นเพลินดีแล้วก็ตอนนั้นก็มีหุ่นยนต์หลายๆตัวอัปเดตกันเข้ามาเยอะมากเยอะแบบไม่รู้จะเยอะยังไงอ่ะ แล้วก็ผมมาตอนนั้นเนี่ยผมก็เลยคิดว่าเกมมันเริ่มน่าเบื่อแล้วก็เลยลบทิ้งไปแล้วพอถัดมาประมาณสัก 1-2 ปีเนี่ยมันก็กลับมาเล่นใหม่ จนมีหุ่นยนต์ที่โหดขนาดนี้นั่นเองเนาะ ก็ประมาณนี้แหละ อ้อและอีกอย่างคือผมนั้นเนี่ยจะ สุ่มกล่องก่อนอธิบายว่าไอ้เจ้าโหมดปะทะเนี่ยมันเป็นอะไรยังไง เพราะว่าสำหรับผมเนี่ยคลิปมันก็ค่อนข้างสั้นเกิน แค่นี้มันยังสั้นไม่พออีกเหรอมาซ้อมมังกรกันดีกว่าว่าจะเกลือหรือไม่เกลือ สดๆนี่แหละกุญแจยิงกุญแจยิงมีน้อยอยู่ก่อนว่าจะสุ่มทีละร้อยนะ จะเกลือหรือไม่เกลือว้าวไม่เกลือ เยี่ยมเลยไม่เกลือโอ้โหสุดยอดจริงๆมาสุ่มสองครั้งไหมสุ่มอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะ สดๆนี่แหละสุ่มไปเลยเดี๋ยวอีหยังวะอีหยังเดี๋ยวอีหยัง ว้าวไม่เกลือว้าว ไม่เกลือขนาดนี้ต้องสุ่มอีกครั้งไหมเนี่ยท่านผู้ชมสุ่มอีกครั้งไหมอีกครั้งนึงก็ได้กุญแจจะมาโตจะแล้ว จะเกลือไหมจะเกลือไหม ว้าวเกลือ นี่นะครับคุณผู้ชมนี่คือ entertainment ของผม ถ้าเจอของเกลือก็ว้าว เอาละมาสู่ช่วงคลายแม็กท้ายคลิปนั่นเอง นี่คือถ้าใครทนมาดูจนถึงในตอนนี้เนี่ยก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเนาะ ก็ถือว่าผมนั้นทำอย่างสุดความสามารถนะ ก็ ถือว่าหมวดปะทะเนี่ย คือไอ้เจ้าหมวดปะทะเนี่ย ผมขอบอกตรงๆว่ามันแตกต่างจากโหมดปะทะอื่นๆที่ ผ่านๆมาเนาะว่า คือโหมดปะทะอื่นๆเนี่ยมันก็เป็นหุ่นยนต์ที่ตัวเกมมันจัดมาให้จัดทีมมาให้อะไรเงี้ยจัดอะไรทุกอย่างพร้อมเลย แล้วก็เรานั้นไปลุยแบบเล่นๆแบบว่ามันมีตัวอะไรอยู่ในนั้นเนาะ ก็เป็นแบบว่า นั่นคือลุยไปแบบว่าประมาณนั้นแหละ เอาหุ่นยนต์ที่ตัวเกมมันจัดมาให้แล้วก็ไปสู้กันเนาะ ก็ถือว่าโหมดปะทะนี่มันค่อนข้างจะแตกต่างจากโหมดปะทะอื่นเพราะว่ามันมีอยู่สองฝั่งนั่นคือฝั่งคนธรรมดานั่นคือฝั่งผู้ชีวิตรอดเนาะ นั่นคือฝั่งที่มีผู้ชีวิตรอดอยู่กับฝั่งซอมบี้ฝั่งซอมบี้ก็คือเจ้าตัวที่เปิดที่ผมเล่นไปนั่นแหละ แล้วก็ฝั่งคนนั่นคือฝั่งของ หุ่นยนต์ที่มันยิงมาใส่ laser beam เนาะก็เป็นหุ่นยนต์ที่ค่อนข้างจะโหดใช้ได้เลย แต่เขาปรับให้มันยิงไม่ได้เนาะในโหมดนั้นนะ ก็ถือว่า คือก่อนที่จะมีโหมดปะทะเนี้ย มันมี trailer มาก่อนนะนี่คือเป็นแบบว่าเป็นตัวอย่างคร่าวๆเนาะเป็นตัวอย่างคร่าวๆเนาะ เป็นตัวอย่างยังไงเหรอตัวอย่างก็จะแบบ ประมาณว่า ตัวอย่างของมันเนี่ยคือ มีหุ่นยนต์ตัวใหม่เพิ่มเข้ามาอย่างเช่นหุ่นยนต์ตัวอื่นๆเพิ่มเข้ามามากมายเนาะ ก็มันก็มีอยู่ในกล่องสุ่มนี่แหละ แต่ตอนนี้ที่มันถูกเพิ่มเข้ามาใหม่มันมีชื่อว่าไทฟอนนั่นเองเนาะ ไทฟอนก็ความสามารถ วันนี้แต่ผมขอยังไม่บอกเพราะผมนั้นยังไม่เคยได้มัน หรือว่าถ้าผมจะมาทำข้อมูลเกี่ยวกับหุ่นยนต์ของ War Robot แต่ละตัวเนี่ยน่าจะพอไหวนะ แต่ผมก็คือน่าจะพอไหวอยู่ แล้วก็หุ่นยนต์ไอ้หลามที่มีอยู่ในหมวดปะทะนั่นคือตัวนี้เลยเนาะ นี่ตัวนี้เลย ก็ถือว่ามันค่อนข้างจะ โหดโหดนั่นเองเนาะ ว่าอะไรนั่นเหรอมันยิงลำแสงเลเซอร์สองอัน นี่คือสองกระบอกนั่นคือมันยิงใส่เลเซอร์สองอันนั่นแหละแต่คือ ถ้าใครยังจำกันได้ตอนที่ผมเล่นเป็นฝั่งไอ้หลาม คือถ้าผมเล่นคือตอนนั้นผมเล่นเป็นฝั่งคนจริงๆนะ ถ้าใครสังเกตดีๆคือตรงด้านหลังเนี่ยที่มันเคยมีกระบอกลำแสงเลเซอร์ beam เนี่ย อันนั้นเนี่ยคือมันโล่งมันโล่งมากไม่มีอะไรเลยอะ ตอนแรกผมนึกว่าเป็นห้องควบคุมห้องควบคุมอาจจะอยู่ตรงปืนตรงปืนก็ได้อะไรเงี้ยแต่ความจริงมันคือไม่ใช่มันโล่งไปเลย แล้วห้องควบคุมมันไปอยู่ตรงไหนไง ถ้าใครยังนึกถึงอันนี้คือโรงเก็บโดรนของผมนะผมไม่เคยพามาดูเลย นี่ตัวนี้ไอ้หลาม เห็นมุมตรงนี้ไหม เดี๋ยวผมน่าจะขึ้นข้อความใส่ลูกศรไว้ให้เนาะเนี่ยตัวเนี้ยนี่ตัวเนี้ยนี่นั่นแหละ ก็ ไอตัวเนี้ยมันคือไอ้หลามนั่นแหละแต่ ลองสังเกตดีๆฮะเดี๋ยวผมจะทำลูกศรซีครั้งหนึ่ง ลองสังเกตดีๆว่ามันจะมีคล้ายๆเป็นกระจกอะไรสักอย่างอยู่ด้านล่างเนาะ ผมก็ไม่แน่ใจว่าตรงนี้มันคือห้องควบคุมหรือเปล่าผมก็ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกัน ว่าหุ่นยนต์มันก็คือหุ่นยนต์ มันก็ต้องมีห้องควบคุมเนาะถ้ามันไม่มีมันก็ขยับไม่ได้นี่คือก็เคลื่อนที่ไม่ได้ใช้อะไรไม่ได้เลยถ้าขาดห้องควบคุม หุ่นยนต์ทุกตัวต้องมีสิ่งที่เรียกว่าห้องควบคุมเนาะถ้ามันไม่มีแล้วมันจะเคลื่อนที่ยังไงอ่ะ ก็จริงไหมถ้ามันไม่มีห้องควบคุมแล้วมันจะเคลื่อนที่ยังไงอ่ะ แต่ถ้าเพิ่มคนขับเข้าไปด้วยก็ยิ่งเพิ่มความสามารถของหุ่นยนต์ตัวนั้นๆเนาะ ถ้าเพิ่มคนขับไปอะไรเงี้ย และเรื่องราวของโหมดปะทะในครั้งนี้เนี่ยคือเรื่องราวเนี่ยมันก็จะเป็นแบบ คือผมจะบอกเรื่องราวยังไงดีอะ เรื่องราวเนี่ยผมก็จะ บอกเพียงคร่าวๆว่าคือ ถ้าเป็นเมืองซอมบี้เนี่ยนี่คือเมืองที่มีชื่อว่า Dead City นี่คือเป็นเมืองท้ายคลิปของคลิปที่แล้วก็ เรื่องราวมันก็ค่อนข้างจะเหมาะกันใช้ได้นะว่าเรื่องราวนั้นเนี่ยคือ หน่วย ขององค์กรสเปซเทคนั่นเอง ที่ประจำการผลิตไอ้เจ้าหุ่นยนต์ไอ้หลาม คืออันนี้ไอ้เจ้าที่ผมเรียกว่าหุ่นยนต์ไอ้หลามนั่นคือฉายามันนะ <laughs> นั่นคือฉายามัน แต่ชื่อจริงๆเนี่ยมันชื่อว่าฮวกเนาะ ชื่อว่าฮวกแต่ผมจะขึ้นข้อความว่าให้ว่ามันอ่านยังไงนะภาษาอังกฤษแต่ภาษาไทยผมไม่แน่ใจมันอ่านยังไง นี่คือหุ่นยนต์ไอ้หลามเนี่ยถูกผลิตโดยองค์กรสเปซเทคเนาะ แล้วก็ในโหมดนี้เนี่ยได้แจ้งข่าวว่าในเมืองเดธซิตี้เนี่ยยังมีซอมบี้ยังหลงเหลือก็เลยทำการส่งหน่วยเนี่ยไปกำจัดซอมบี้ให้หมดสิ้น บอกว่าไม่ให้เหลือสักตัวอะไรอย่างนี้ และในคลิปที่แล้วผมก็กำจัดจนสำเร็จนั่นก็ผมก็เลยได้ชัยชนะมา แต่มันยังไม่จบแค่นั้นไอ้ที่คลิปนี้เนี่ยผมไม่ได้เป็นฝั่งซอมบี้ได้ไงคำตอบนั่นคือผมนั้นเนี่ยโดนแรงระเบิดอย่างเต็มๆประมาณสัก2ลูกมั้งไม่แน่ใจ ผมโดนแรงระเบิดอย่างนั้นก็เลยเกิดการติดเชื้อไวรัสนั่นเอง ผมก็เลยกลายเป็นซอมบี้แล้วก็มาขับไอ้เจ้าหุ่นยนต์บ้าเนี่ย ก็เลยมาขับเจ้าหุ่นยนต์ Creeper เนี่ย ก็ ฝั่งซอมบี้ นี่คือแต่ละฝั่งเนี่ยก็จะมี นี่ก็จะมีบทบาทของตัวเอง ฝั่งไอ้หลามนี่คือฝั่งคนเนี่ยมีปืนแล้วก็คอยบินหนีเนาะ ภารกิจของฝั่งคนนี่คือ กำจัดซอมบี้ให้หมดสิ้นนั่นเอง ใช่กำจัดซอมบี้ให้หมดสิ้นส่วนบทบาทของฝั่งซอมบี้ ก็จะมี คอยบึ้มให้ตายอ่ะ <laughs> ก็มีแค่นั้นแหละคอยบึ้มให้ตายอ่ะนั่นแหละ คอยบึ้มให้ตายจนกว่าฝั่งใดฝั่งหนึ่งจะตายกันไปข้างหนึ่งนั่นเองเนาะ ก็สำหรับแค่นี้เนาะ จะท้ายคลิปประมาณนี้แหละ ถ้าใครชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมกันด้วยเยอะๆเนาะ ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปแต่ว่าผมทำแค่นี้ก็พึงพอใจแล้วแหละ จากวันนี้ไปกันนะจ้าบายจ้าเย้